เริญพรสำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องให้โยมฟัง คิดว่าจะเล่าเรื่องการใช้ปัญญาต่อ การใช้ปัญญาวันนี้ ก็เป็นเรื่องของสมัยพุทธกาลจะเล่าเรื่องพระเถรีสำคัญองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระกุณฑลเกสีเถรี พระเถรีต่างๆที่เข้ามาบวชในพระศาสนานั้นก็มี ประวัติชีวิตเป็นมาต่างๆกัน หลายท่านนั้นก็ประสบความทุกข์อย่างหนักมาก่อนแล้วแล้วก็สละโลกแล้วก็มาบวช มาบวชแล้วก็ได้ศึกษาปฏิบัติก็กลายเป็นบุคคลสำคัญเป็นบุคคลที่ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นมากและมีความสามารถพิเศษได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้า พระกุณฑลเกสีเถรีนี่ก็เป็นท่านหนึ่งที่ได้มาเป็นมหาสาวิกา หรือเป็นพระสาวิกาหรือสาวกฝ่ายหญิงที่มีความสำคัญมาก ประวัติเดิมของท่านว่าท่านเป็นธิดาของเศรษฐี ลูกเศรษฐีสมัยก่อนนั้นมักถูกเก็บตัวมาก นี่ก็ บิดาเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็สร้างปราสาทอยู่ แล้วก็ให้ลูกสาว อยู่ในปราสาทนั้นก็อยู่บนปราสาท วันหนึ่ง เกิดมี เหตุการณ์ ว่าทางบ้านเมืองได้จับโจรร้ายคนหนึ่งได้ แล้วก็จะต้องประหารชีวิต ในสมัยโบราณนั้นก่อนเขาจะประหารชีวิตเขาจะต้องเอาตัวมาตระเวน ตระเวนประจานไปตามถนนก่อน แล้วจึงจะไปสู่ตะแลงแกง อันนี้ วันนั้นเขาก็เอาโจรร้ายคนนี้ มาตระเวนประจาน นิธิดาเศรษฐีนี่ก็อยู่บนปราสาทก็มองมาทางหน้าต่าง เห็นโจรร้ายคนนี้ก็เกิดจิตปฏิพัทธ์เสน่หาขึ้น ก็เลยหาอุบายที่จะให้ได้โจรร้ายคนนี้มา ก็เลยให้คนรับใช้เนี่ยเอาสินบนไปให้แก่พวกผู้คุม ผู้คุมนั้นได้เงินมากก็เลย ปล่อยตัวโจรร้ายคนนี้ให้มาแล้วก็ไปหาเอา นักโทษ คนอื่นๆเอามาแทน อันนี้โจรร้ายคนนี้ก็เลยได้มาอยู่กับธิดาเศรษฐี ก็มาอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งแต่ว่าเป็นคนที่จิตใจโหดร้าย ไม่ทิ้งนิสัยเดิม มาอยู่ในปราสาทสบายก็ไม่ค่อยชอบ อยู่ไปสักพักก็เบื่อ อยากจะใช้ชีวิตแบบโจรต่อไป แต่ คิดก็จะหนีไปแต่ในเวลาเดียวกันก็อยากจะได้ทรัพย์สมบัติไปด้วย ก็เลยคิดหาอุบาย ก็เลยวันหนึ่งก็ออกอุบายบอกกันธิดาเศรษฐีเนี่ย บอกว่านี่นะ น้องเมื่อตอนก่อนที่ พี่จะได้มาอยู่กับน้องเนี่ย ก็เพราะว่าได้ไปบนกรุกเทวดาไว้ ก่อนที่จะถูกจับ ก็บนกรุกเทวดาว่าถ้าได้ปลอดภัยพ้นโทษไปก็จะ ได้ เอาอะไรเอา เครื่องที่สิ่งที่บนเนี่ยไปถวายไป ไปให้แก่เทพเจ้า ทีนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แก้บน เพราะฉะนั้นก็ควรจะทำพิธีแก้บนซะ นางกุณฑลเกสีนี่ก็ด้วยความรัก โจรนั้นก็บอกเอาสิตามใจจะเอายังไงก็ได้ ก็บอกก็ ให้เตรียมของต่างๆที่จะไปแก้บน แล้วก็ ถึงวันจะไปโจรร้ายก็บอกบอกว่าน้องขอวันนี้ขอให้แต่งตัวให้ดีที่สุดมีเครื่องประดับอะไรต่ออะไรก็แต่งให้เต็มที่อย่างนั้นนะ นางกุณฑลเกสีก็ตามใจเพราะว่าความรักต่อสามีก็แต่งตัวให้ดีแล้วก็ ขึ้นรถกันไปกับบริวาร พอไปถึงสถานที่นั้นก็เป็นภูเขาเป็นเนินเขาสูงขึ้นไป ก็สามีก็บอกอีกว่าให้พวกคนรับใช้อะไรที่ตามมาในรถคันอื่นๆอยู่ข้างล่าง เราจอดรถแล้วขึ้นไปกันสองคนเฉพาะเท่านั้น เพราะว่าแสดงความเคารพต่อรุกเทวดาท่าน อยู่บนภูเขาภูเขานั้นมีหน้าผาด้วย ทีนี้เมื่อขึ้นไปแล้ว ก็เตรียมพิธีแก้บนก็เมื่ออยู่กันสองคนแล้วขึ้นไปจนถึงตรงหน้าผาที่จะทำพิธีโจรร้ายก็จึง บอกให้ทราบ บอกว่าเนี่ยเราจะไปแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ด้วยกัน เราต้องการทรัพย์สมบัติของเธอขอให้ปลดเอา พวก เครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆพวกเพชรดินจินดาที่ให้ประดับมาในทั้งหมดมอบให้เรา แล้วก็จำเป็นจะต้องฆ่าเขาปิดปาก เพื่อเห็นว่า เกิดอุบัติเหตุตายไปหรืออะไรทำนองนี้นะ นางกุณฑลเกสีก็ เป็นคนมีปัญญา แล้วก็มีสติดี ตอนก็ด้วยความรักสามีก็รักแต่ในเวลาเดียวกันก็มีความเศร้าเสียใจที่ว่า สามีนี่เป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายแม้อยู่อย่างนี้เราช่วยเหลือเต็มที่ ช่วยแม้กระทั่งให้รอดชีวิตมาจากตายที่จะถูกประหารชีวิตแล้วก็ยังคิดทรยศอยู่ ก็จำเป็นจะต้องรักษาชีวิตของตัว ก็ด้วยความมีปัญญาก็เลยคิดอุบายขึ้นมา บอกเอาละวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่พี่กับน้องจะได้อยู่ร่วมกัน ก็ขอให้น้องเนี่ย ได้ทำพิธี แสดงความจงรักต่อสามี เป็นการรำถวายต่อเทพเจ้า ก็เลยขอโอกาสรำเป็นฟ้อนรำชนิดหนึ่งให้ก่อน เป็นการแสดงความภักดีต่อสามีของตน สามีก็ตามใจให้อย่างหนึ่งเพราะเห็นว่ามันก็ไม่มีอะไรถึงไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว นางกุณฑลเกสีธิดาเศรษฐีนี่ก็ฟ้อนรำไปฟ้อนรำไปฟ้อนรำมาหลายรอบรอบตัวสามีนั่นแหละ จนกระทั่งถึงจังหวะหนึ่งพอสามีเผลอได้โอกาสอยู่โตอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีหน้าผาอยู่ด้านหน้า ก็ผลักสามีอย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ตกหน้าผาเป็นอันว่าตายไม่ต้องสงสัยนะโจรร้ายก็ตายไปนะ ก็แปลว่านางกุณฑลเกสีก็รอดชีวิตมาเมื่อรอดชีวิตมาแล้วก็ลงจากภูเขาก็แปลว่าก็กลับบ้านได้ ก็มีความเศร้าเสียใจ จากเหตุการณ์นี้นางก็มาคิดนึกถึงเรื่องของชีวิตมนุษย์ที่หาความแน่นอนไม่ได้ และเรื่องที่คิดไม่ถึงก็มันก็ได้เกิดขึ้น ก็มีความเบื่อหน่ายต่อชีวิตครองเรือน ก็เลยคิดว่าเราจะอยู่เลย กลับไปอยู่บ้านก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ เบื่อหน่ายเต็มทีก็เลยคิดออกบวช ตอนแรกก็ไปบวชเป็นนักบวชนอกนอกพุทธศาสนาเขาเรียกว่าเป็นปริพาชิกา เป็นนักบวชเร่ร่อน นักบวชเร่ร่อนพวกนี้ชอบถกเถียงปัญหา หาความรู้ขัดเกลาสติปัญญา ไปที่ไหนก็อาจจะไปเที่ยวโต้วาทะกับพวกนักบวชอื่นๆแล้วถ้าหากว่าไปเจอนักบวชที่เขามีสติปัญญาสูงกว่าตัวเองตอบปัญหาเขาไม่ได้เขาตอบปัญหาของตัวได้หมดอะไรเงี้ยก็อาจจะไปยอมเป็นสาวก มีปริพาชิกาคนใหม่คือนางกุณฑลเกสีนี้ก็เที่ยวเดินทางไปในที่ต่างๆก็ไปเที่ยวถกทาเถียงปัญหาโต้วาทะกับใครต่างๆแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากมีปัญญาดี ก็ในที่สุดก็เพราะความที่มีปัญญาดีมีความสามารถมีวาทะที่ เก่งกล้า ก็เลยกลายเป็นผู้ท้าคนอื่น ตอนนี้ชักจะมี ทะนงตัวแล้วไปไหนก็ไปท้าคนอื่น คราวหนึ่งก็มาพบกับพระสารีบุตร แล้วก็ได้มาโต้วาทะกับพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็ตอบปัญหาของนางไปหมด แต่ถึงคราวพระสารีบุตรถามปัญหาบ้างนางก็ตอบไม่ได้ ก็เลยนางก็เลย ยอมตัว มาบวชเพื่อจะได้มาเล่าเรียนศึกษา ธรรมะที่พระสารีบุตรรู้ซึ่งนางไม่รู้นี้ก็เลยได้มาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้มาบวชเป็นพระภิกษุณี แล้วต่อมาก็ได้บรรลุอรหัตผลแล้วก็เป็นพระเถรีชั้นผู้ใหญ่ ประวัติชีวิตของนางก็ลงเอยด้วยดี อันนี้เป็นประวัติของนางกุณฑลเกสีเถรี อันนี้จากประวัติอันนี้ก็ตอนที่เน้นสำคัญในที่นี้ก็คือตอนที่นางได้แก้ปัญหาในชีวิตของตัวเองให้รอดมาได้ด้วยใช้สติปัญญา คือปัญญาก็มีคิดอุบายได้แล้วสติก็มีคือว่าปัญญาอาจจะมีแต่ถ้าสติไม่มาก็ไม่ได้ใช้ปัญญานั้น ตอนที่นาง ถูกโจรจะฆ่านั้น นางมีสติไม่หลงไหลฟ้าฟั่นเฟือน ไม่ได้เอาแต่หวาดกลัวอะไรถ้าเอาแต่หวาดกลัวก็คงคิดอะไรไม่ออกก็ต้องตายแน่ แต่นี่นางมีสติก็ระลึกได้แล้วก็ใช้ปัญญาต่อก็เลยแก้ปัญหาไป อันนี้ก็ให้เห็นว่า สติกับปัญญานั้นมักจะมาคู่กันแต่สติเป็นตัวเริ่มเป็นตัวที่จะทำให้ใช้ปัญญา แต่ก็ต้องมีปัญญาด้วยมีสติอย่างเดียวถ้าปัญญาไม่มีมันก็อาจจะแก้ปัญหาไม่สำเร็จ นางกุณฑลเกสีนั้นมีทั้งสติและมีทั้งปัญญาก็แก้ปัญหาให้รอดพ้นไปได้ ส่วนโจรร้ายนั้น ก็มีปัญญาเหมือนกันคือคิดอุบายจะฆ่าเขา แต่ว่าปัญญาสู้เขาไม่ได้เขาซ่อนกลเอาก็เลยตัวเองก็เลย ได้รับกรรมตอบสนองเขาคิดร้ายต่อเขาก็เลยได้รับผลร้ายตอบสนองกับตัวเองก็โจรร้ายก็จบชีวิตลง เพราะกรรมของตนเองนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวในพระพุทธศาสนาที่ ได้ทั้งประวัติของพระเถรีแล้วก็ได้ทั้งคติธรรม ทั้งคติทางด้านโจรที่ไปคิดทุสประทุษร้ายต่อผู้อื่นแล้วก็ได้รับผลร้ายตอบสนอง และคติในการที่จะใช้สติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาทำให้ รอดพ้นจากพยันตราย อาตมาก็คิดว่าวันนี้เล่าเรื่องนางกุณฑลเกสีเถรี เป็นเครื่องประกอบ ในหัวข้อธรรมะคือปัญญาไว้ก็พอสมควรกับเวลาก็ขออนุโมทนาโยม